อ่า YoonTon จ๋าวันนี้ซีรีส์เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนจนมาถึง อี พี สุดท้ายนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นงานที่มาดูทุกมาดูด้วยกันเป็น อี พี สุดท้ายก่อนที่จะดู อี พี จบวันพุธนะฮะก็ขอบคุณมากที่ซื้อบัตรเข้ามาเยอะนะครับผม
กี่คนคะวันนี้แฟนคลับ
เอ่อหกร้อยคนที่นั่งแต่ว่าไม่รู้เขาบอกว่าเกือบเต็มน่าจะประมาณนั้นนะแต่ไม่ถึง หกร้อย น่าจะสี่ห้าร้อยประมาณ
รู้ยังของขวัญข้างนอกเยอะมาก
จริง
ไหมครับยังไม่เห็น
เตรียมมาให้พวกเราเยอะมากเลย
เห็นว่ามีมีอีกงานหนึ่งอยู่ข้างๆ หยอกหยอก
อ่ะต้นความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้แบบเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วครับ
ผมก็รู้สึกแบบว่ามันไวมากครับ แล้วก็แบบใจหายว่าเฮ้ยมันจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่อยากให้จบ อยากให้แบบว่ายังให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันต่อไปนานๆนะครับ ก็รู้สึกประทับใจในทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยที่ทำเรื่องนี้ออกมาให้มันแบบสมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุด
ครับ
พี่คมแล้วกันพี่คมเรียกเรียกเรียกในเรื่อง
ครับ
วันนี้มีโชว์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
เออมีความพิเศษอะไรมาเสิร์ฟให้แบบว่าคนที่เขาซื้อบัตรมาชมบ้าง
ก็จริงๆ พวกเรานักแสดงทุกคนกว่าจะแบบมีงานที่รวมตัวกันได้ครบขนาดนี้ก็ยากแล้ว โชว์ที่ทำมา
คิวเราทอง
ด้วยกันใช่ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่หมายว่าเป็นโชว์ที่แบบว่านักแสดงทุกคนได้ทำร่วมกันก็หายากกว่าความพิเศษแน่นอนครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
โอ้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบของเราก็มีทั้งร้องมาทั้งเต้นด้วยเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมีเออผมพูดได้แบบมีเล่นซีนนิดหน่อยด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ สนุกแน่นอน
เรียกว่าแต่ละคนเตรียมเซอร์ไพรส์มาฝากแฟน
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ซ้อมกันหนักครับ
พี่กิ่งเป็นไงวันนี้แบบเรามีเซอร์ไพรส์อะไรให้เขาบ้างไหมในฐานะนางร้าย
อุ้ยฝากคนอื่นเซอร์ไพรส์แล้วกันวันนี้ขอดูเฉย
หรอเราไม่แบบว่ามาขึ้นโชว์อะไรสักอย่างสักหน่อยหรอ
ๆ มีหรอ มีเปล่าไม่รู้
สรุปไม่ได้คุยกับ
เหมือนคนละงาน
คือเราไม่ได้ซ้อมกันมาถูกไหม
ไม่ได้ซ้อม
ขอโทษ
ไม่บอกไม่รู้
ตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้พบแฟนคลับอายุ่นกับต้นละครับ
ก็ตื่นเต้นมากว่านี้น่าจะเป็นวันที่แฟนคลับเยอะมากๆเลย ไม่ใช่แค่พวกเราแบบทุกคนแฟนคลับทุกคนมารวมตัวกันเรา เราก็ซ้อมกันอย่างหนักสองวันเลิกห้าทุ่มเที่ยงคืนตลอดเลยครับ ก็เพื่อเพื่อวันนี้อยากหวังว่าแฟนคลับทุกคนจะแบบปลื้มปริ
ใช่ happy มีความสุขกันนะ
ครับ
คู่เดอี อี พี สุดท้ายเราจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้เขาได้ชมบ้างไหม
ครับก็
เขาให้ตอบไม่ได้ยิ้ม
คือเอาจริงก็ไม่มีเรามาสาม อี พี แล้วครับแต่ อี พี สุดท้ายมีแน่นอนครับเรามาดูว่าเดอีจะมาทำอะไรให้กับคู่กมลคิมดีกว่าครับ
ครับ
มามาเขาเรียกว่าอะไรมามาดำเนินเรื่องยังไง
อ่าดำเนินเรื่อง
ใช่ครับผม
มีความสำคัญ
ก็มีครับมีแน่นอนครับต้องดูแน่นอนต้องดูคืนนี้ครับมีความสำคัญแล้วก็ดูว่าเราจะมาแบบแบบไหนอะไรเงี้ยมาคู่ไหมหรือมาเดี่ยวเงี้ย
ครับ
จากนั้นให้ยุ่นกับต้นเป็นคนฝากละกันซีรีส์ร้ายนักนะสำหรับตอนจบที่จะได้ชมวันนี้แต่ว่าก็เดี๋ยวมีวันพุธใช่ไหมครับ
ใช่วันพุธตอนสุดท้ายจริงๆเอาเลย
ก็ขอฝากซีรีส์ร้ายนักนะและของมาเฟียนะครับ วันนี้ อี พี สุดท้ายนะครับ มาดูด้วยกันทุกคนเยอะๆนะครับผมก็ แล้วก็ยังมี
ใครที่ไม่ได้ซื้อบัตรก็ดูวันพุธตอนห้าทุ่ม จี เอ็ม ยี่สิบห้า ได้ครับ วันนี้มีแฮชแท็กด้วยครับ แต่คงไม่ทันแล้ว <laughs> ต้องถ้าไลฟ์สดก็จะทันแบบแฮชแท็ก Final EP
ใช่ตอนทุ่มหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ